อืม สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ไอพาพี่น้องมากิน หอยหวานกับหอยเชอรี่ ผักก็จะมีพริกหวานสะเนาะ อันนี้เอาไว้ล่างปากมะยงชิดคุณแม่ มะแตงมะระ แล้วก็ เอ่อนี่เหรอ ถั่วฝักยาว อันนี้ก็สิเป็นมะเขือเทศ วันนี้ไม่มีผักเป็นใบเลย เพราะว่าไม่ได้ไปตลาดนะคะ อันนี้ไอไปซื้อมาอยู่ใบพาสอุ้ยหล่นแล้ว ราคาอยู่ที่ โลละร้อยห้าสิบบาท ต้มตั้งแต่เมื่อคืนว่าสิกินเมื่อคืน แต่อิ่มเมื่อคืนนี้ นี่สดหรือเปล่าวะแก มันก็ไม่สดเท่าไหร่หรอกเนาะ กินเถอะ ก็ได้อยู่ อือหืออันนี้ยิ่งไม่สดเลย อืม แมงวัน อืม หอยหวาน อืม ไปเพราะ ไอซื้อเพราะว่าไอเห็นเด็กน้อยขาย แต่มันก็บ่ค่อยสดอ่ะ อือหือ คือหนาวหลายแต่ละยาย ไอซื้อมาไอก็ไปอัดซองฟิตไว้ เพราะว่า เวลาที่ไอไปตลาดนะอาจจะซื้อหลายๆอย่างกินบ่ทันออกจากต้องอัดช่องฟิตไว้นานๆจะไปเถอะ ถ้าถามว่าตลาดกุสุมานะมันมีบ่มันก็มีแต่มันบ่ค่อยสด พริกอันนี้อร่อย หอยเชอรี่แม่น้องโบ อร่อย ไผ่บ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บไอ้มากินตัวเองหน่อยกินอ่ามะละเหมือนกินช็อกโกแลตเลยค่ะจะบ่เชื่อ จนหมดถาด คลิปบ่ได้กดนะคะ อืมตอนนี้ก็เริ่มจะอิ่มแล้วค่ะ แซ่บคนละแบบ ลืมกดอีหลี เมื่อยนำเจ้าของ จนอิ่มละ บ่ายโมงครึ่งละ มื้อเช้าเนี่ย ป้าพยอมมันโทรหาอายเนาะเพิ่นแพงอายคือลูกนี่แหละ เพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าป้าดูหนูตั้งแต่หนูอยู่เกาหลีเลยนะตั้งแต่หนูตัวเล็กๆ <laughs> ตอนนี้หนูตัวใหญ่แล้ว ไอ้หัวภาษา หนู ป้าอยากคุยกับหนูนานๆนะแต่ป้าเกรงใจหนูมากเลยภาษา ถ้าป้าโทรหาหนูจะรับไหมรับค่ะป้า ป้าจะเติมตังค์หนึ่งพันบาทเลยจะโทรหาหนูคุยกับหนู <laughs> พลังหอยเชอรี่ มะเขือนี่กินหมดหน่วยเดียวละ แต่ว่าบริอาคลิปอิ่มแล้วได้ ล้างปากนะคะมายงชิดคุณแม่ อืม อร่อย ยังมีแบบว่ารสชาติเปรี้ยวๆ อืม เดี๋ยวสิลักจากสิบหน่วย ลักมักดิบมากินใส่แจ่วแซ่บแซ่บ แซ่บกว่ากินเหาะอ่ามะม่วงอีก อืม น้องจ๋า สำหรับวันนี้นะคะเนาะเดี๋ยวไอขออนุญาตไปก่อนนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย